วินเวียร์แล้วก็เอ่อละครเรื่องแรกก็คือพลิกดินสู่ดาว
เออ ใช
ค่ะ
่
นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ เริ่มเล่นด้วยกัน แล้วก็ต้องเล่นด้วยกันไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่าเหมือน เมื่อก่อนมันเป็นเหมือนคู่แบบ
อืมใช่
ดูคู่แล้วอะไรคู่จิ้นนะฮะ
คือ
เออคู่จิ้น
จริงจริงๆเล่นเล่นกับเวียเนี่ยหลายหลายเรื่องอยู่นะ
อูแม่จ๋า
สมัยก่อนเป็นดูโอเดี๋ยวนี้ต้องเรียกคู่จิ้นนะอ่า
แต่ว่าไม่คิดว่าคำว่าคู่จิ้นจะออกจากปากแม่นะคะ แม่
ครับ
คือดิฉันไม่คิดอะไรจนกระทั่งกีตาร์แล้วมองตากันเมื่อกี้ค่ะ
เออ
หวานมาก
ดีไม่มีจับมือนะ
โอ้
ไม่มีไม่มีไม่มีแบบนั้น
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้ใช่ไหมพี่เวีย
ครับ
อืม
ใช่ครับ
เพราะอะไรคะ
เอ่อคือช่วงแรกที่เล่นละครด้วยกันเนี่ย คือวินเขาก็มันวินก็ยังเล่นดีกว่าผมหน่อยนึง
อ่า
เรื่องแรกเนี่ย
แล้วแล้วตอนนี้ครับ
เฮ้ยให้เขาพูดก่อนดิอย่า
แล้วตอนนี้
แล้วตอนนี้ครับ
ให้เขาพูดก่อนดิ
อ่ะ
แล้วตอนนี้ครับ
ตอนนี้คุณวินก็ยังเล่นดีกว่า
เอ
อ่
ครับ
อ
า
ขอบคุณที่
ถุย
<laughs>
เดี๋ยวนะ
ดูผมเวียเล่นเก่งสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้แล้ว
รายการเราออกสดนะคะ
ครับ
อ่านั่นแหละฮะ
ครับ
เพื่อนกันครับเพื่อนกันไม่เป็นไรฮะ
เออเออแต่คุยเขาสนิทกันน่า
ก็คุยอย่างเงี้ยปกติ ปกติคุยกันอย่าง
ใช่ครับ
รัก
นี้ครับ
อ่านี่
ใช่ครับ
ครับ
คุณผู้ชมจะเห็นภาพเห็นไหมฮะ
อ่าอันนี้คือสายน้ำสามชีวิตครับ
ครับ
ใช่เวียเออเวียกับวิน
เออ
ใช่
ใช่
คุณมาไกลมากเลยนะฮะ
ใช่
ครับ
เฮ้ยเขา
จาก จาก
คือ
สมัยนั้นแล้ว
แต่ก่อนจนถึงปัจจุบันนะฮะ
คือตอนนี้ดูแย่ลงใช่ไหมครับ
โอ้ยตอนนี้ดูดีขึ้นหล่อเลย
อ่า
อ๋
น้องเอ้
น่า
อ๋อ
อ
แล้วพี่พี่พี่
ย
ได้อยู่
พี่วินล่ะคะพี่วินแต่สมัยนั้นก็คือแบบเนิร์ดนี่เนอะสมัยนี้ก็เนิร์ดอยู่
ครับ นะ
เออ
<laughs> โหอย่าพูดอย่างนั้นจริงๆกับ
ไม่แต่สมัยเกิดบอกตั้งใจเรียนไง
กับเวียเล่นกันหลายเรื่องเลยนะ
ครับ
อืม
นี่ก็เรื่องที่สองหรือสามนะที่เล่นด้วยกัน
อ่าแล้วก็มีภารกิจ
ครับ อ่า
ที่เล่นนี่เป็นนางเอกครับ
เล่นกับเชียร์ด้วย <laughs> ครับ
ไม่คือหลายคนบอกนะสงสัยเพราะ
ฮะ
ครับ
อะไร
อะไรรู้ไหมนักข่าวไป exclusive มา
ครับ
อ๋อนี่ไงสายนักข่าว
ทั้งสองคนเคยแย่งกันจีบ CheerKant จริงหรือไม่ จริงใช่ไหมมาตอบมาคุณป้าบอกว่าจริงคุณป้าบอกว่าจริง
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว แม่ inside กว่าสนามข่าวอีกค่ะ น่า
ทำไมไหนเล่าให้ฟังดิทำไม
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
จีบเชียร์ที่กำพร
สมัยนี้ฉันก็แค่อยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะ
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วนะฮะ
เอ อ
ครับ
จริงๆแล้วจีบจีบนาดาพรใช่ไหม
น่ารัก จีบใน
ใช่
อ่าใช่ฮะภารกิจอ่าภารกิจ
ละคร
นี่ไง
พิชิตดอกฟ้า
โอ
โอ้โ
้
CheerKant เธอก็มาไกลมากเหมือนกันนะ
ห
เอาอย่างนี้ก่อนที่จะไปไกลกว่านี้นะคะ
อ๋อ
อย่าให้ฉันขุดของพี่บ้างนะพี่หนุ่มนะ
แม่
อ๋อเหรอ เป็นยังไงฮะเดี๋ยวรู้สึกว่าไปเล่นเล่นละครพร้อมกันสามคนเลย
เออ ก็ ใช่ใช่อุ้ยสมัยนั้นต้องบอกว่าดีใจนะเพราะว่าคู่นี้เขาก็มาแรง
ครับ
ใช่
อืม
นะคะ
แล้วละครเป็นไงครับ
แต่ก่อนวินเวียวินเวียวินเวียตลอด
ละละครเปรี้ยงใช่ไหมครับ
เปรี้ยงปร้างเลย
โอ้ดีมาก
สนุกสนุกสนุกทำงานกับพี่
ครับ
ครับ
สองคนสนุกมาก
ครับ
อ๋อ
บรรยากาศคือแบบว่าชิลอะค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อ
อ๋อเนาะ
อ่า
แน่นอนนะฮะคือคุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพอันนี้กี่ปีแล้วนะเก้าหรือสิบปี
ใช่ไหม ไปไหมคะ วันนี้ไม่ถึง
ประมาณนั้น
อันนี้น่าจะประมาณ
ประมาณแปดปี
ใช
แปด
แปดเก้า
่
แปดปี
ปีก็นานอยู่นะ
ก็นาน
นานอยู่
ก็นาน
อยู่ครับ
นานอยู่
อยู่ครับ
ไม่แต่ตอนนั้นดังมากเลยนะทุกคนเวลาไปออกงานอีเวนต์วินเวีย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 
น่าจะเอาไปให้เขานะคะ
คือคนจำสลับนะ
ใช่อุตส่าห์เตรียมไว้แล้ว
คือตอนแรกเลยที่เราเข้าวงการมาเนี่ย
เออ ครับ
คือทุกคนจะเรียกเราเวลาเจอเราไปคนเดียวเนี่ย
อ่า
เรียกสองคน
จะเรียกไปก่อนว่าวินเวีย
อ๋อใครไม่รู้มา
ไม่รู้ว่าวินหรือเวีย
เจอคนเดียวก็เรียกวินเวีย
วินเวียวินเวียอ่า
ใช่ครับใช่ครับก็ก็
คือเขางงว่าคนไหนวินคนไหนเวีย
อ๋อ
อ่า
เออ
เหรอฮะแต่
ก็เรียก
ใช่
ตอนนี้ถ้าออกอีเวนต์มีสามคนนะฮะ วินเวียแล้วก็พี่อีกคนนะฮะ กรุณาขึ้นเบอร์โทรเลยฮะ รับงานสามนะฮะรับงานสาม
ครับ
พี่เวียรู้ไหมว่ามันไม่ได้แค่วินเวียนะ
ครับ
ครับ
มันมาถึงนี่ด้วย
อ๋อเหรอ
อ่า
นี่ชอบมากเลยเวียที่คำพรเนี่ย
เออเออ
จริง
มันมายังไงอะ
อันนี้ไม่คล้ายเลยนะนะ
เบียร์กับเชียร์ไงมันมาถึงเวีย
อ่า
เออ
ที่คำพรนะ
อ่า
เออ
คะอ๋อแต่ว่านี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ช่วงหน้า
อ่า
เดี๋ยวมีลงลึกกว่านี้อีกนะ
ครับ
ใครที่คิดถึงคู่นี้เพราะไม่ได้เจอกันนานนะคะพี่วินพี่เวียสักครู่เดียวนะพี่หนุ่ม
ครับ อ่า
ครับ
คู่จิ้นต้นตำรับยังอยู่
แต่เป็นคู่จิ้นนะฮะอ้าวเดี๋ยวสักครู่นะครับ
นะคะ
ขอเสียงแฟนคลับวินเวียหน่อยครับ